ลมพัดตึง ตึง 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 ตึงกำภูกระดึงเขตเมืองเลย ยังจำคำที่ไผเอ่ย ว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบาย ตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟน หนุ่มขอนแก่นละภาวะพะวัง ลมพัดตองใบตองบ้านนองไหวสัน ยังคิดถึงคำมัน ว่าอายนั้นจะย้อนคืนหลัง ดึกดื่นยังตื่นภาวะ
ใหม่ Snow Queen ไวท์เทนนิ่ง ครีมและเซรั่มปลดล็อกผิวดำ อุดมด้วยวิตามิน เอ บี ซี เอ เอช เอ และอะบูติน เพียงแค่ใช้ทุกครั้งหลังอาบน้ำ ปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอจะหมดไป Snow Queen ไวท์เทนนิ่ง ครีมและเซรั่ม หมดปัญหาหน้าขาวแขนดำ เมื่อใช้ Snow Queen เห็นผลภายใน เจ็ด วัน
หน้าขาวแขนดำมาแล้วไม่ได้แดกกูหรอก เนี่ยนะก็ผมก็หลังจากใช้ไปได้เจ็ดวันเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับตัวผมมากครีมตัวเนี้ยนะ เพราะว่ามันรู้สึกทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น เนียนเรียบแล้วก็ทำให้เดินไปไหนมาไหนเนี่ยรู้สึกมั่นใจขึ้นนะระวังเมื่อก่อนเนี่ย ผมเนี่ยดำเนี่ยกับปัจจุบันเนี่ยมันแบบมันแตกต่างกันเยอะเวลาออกงออกงานอะไรเงี้ยแบบอยู่ใกล้ๆกับสาวๆอะมันมั่นใจขึ้นนะครับแต่ดูจากภาพวิดีโอนี่ก็น่าจะรู้เนาะ
Snow Queen ไวท์เทนนิ่ง ครีมแอนด์เซรั่ม ไม่มีสารปรอท ไม่มีสเตียรอยด์ แต่มี อย.